ลูกพ่อ วันนี้ ลูกจะไปไหนทำไมแต่งตัวสวยจัง
หนูจะไปเที่ยวผับค่ะ หนูไปคราวเดียวก็หนูก็จะกลับนะคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกค่ะ
อ้าว ลูกต้องระมัดระวังด้วยนะ ถ้าลูกจะไปเล่นไปเที่ยว ที่ไหนก็ต้องระมัดระวัง เพราะช่วงนี้พ่อดูข่าวแล้วมันไม่ work เท่าไหร่ เพราะว่ามีแก๊งอันธพาลมันชอบหาเรื่องจับสาวๆไปข่มขืนนะลูก ลูกต้องระมัดระวังตัวเอง ถ้าเป็นอะไรมาพ่อจะอยู่ยังไง ลูกต้องเชื่อฟังความพ่อด้วยนะ ถ้าว่าลูกจะไปเที่ยว อย่าชวนไปเที่ยวดึก ตีสองตีสามลูกต้องกลับบ้านนะ เข้าใจไหม
ค่ะพ่อ หนูจะไปแล้วหนูจะรีบกลับนะคุณพ่อนะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก หนูโตแล้ว หนูรักษาตัวเองได้ค่ะ หนูไปก่อนนะพ่อนะ
ฮ่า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 น้องสาว น้องจะไปไหน <laughs> ให้พี่ไปส่งไหม <laughs>
คุณจะทำอะไร ฉันจะเข้าไปเล่นผับค่ะ หลีกทางให้ฉันหน่อยนะคะ
พี่สนใจหนูนะ ไปกับพี่ซะดีๆ เดี๋ยวพี่มอบดอกกุหลาบให้น้องเลย <laughs> ไปกับพี่หน่อย นะน้อง
อ้าว พี่จะทำอะไรหนู อย่านะ อย่านะ อย่ามาทะลึ่งกับหนู
โอ้ข้าโกรธแล้วเว้ยสิไปดีหรือไม่ดีทำไม่ดี โดนนะ
อย่านะพี่ พ่อหนูโหดนะ อย่ามาทะลึ่งกับหนูเลย
อ๋ออีนี่ไปยากอย่างเดียว เจอตีนกูสักทียังไม่ไปอีก อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอย่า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 ตายซะมั้ง โอ้โหมักความรุนแรงใช่ไหม มักความรุนแรงได้เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้เลยแน่เฮ้ยชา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 โอ้โห ยังไม่ยอมยังไม่ยอมคันยังไม่ยอมเจอมัดทะลุฟ้ากูเป็นไง แน่ อ่าฮะโอ้โหยังไม่ยอมอีนี่มันมักกูสกท้องใช่ไหมได้ได้ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวโดนหมัดกูซะเลยมึง อย่า
โอ๊ยอย่าทำหนู ช่วยหนูด้วยโอ๊ยอย่าทำหนูอย่าทำหนูเลยช่วยหนูด้วยโอ๊ย อย่าทำหนูเลยช่วยหนูด้วยโอ๊ยอย่าอย่าไม่ไม่อย่าทำหนูอย่าช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
ดีๆฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่าโอ้โห มันทำกูซะเลอะเลยอีนี่ โอ้โหมึงไม่เงิน เอาเงินไปนะฮ่าฮ่าฮ่ามีความสุขจังเว้ยเอาเงินไป ฮ่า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 เอาเงินไปเลยมึงเอาเงินไปเลยฮ่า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  ว้าฮ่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 า มีความสุขเลยกูวันนี้ฮ่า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  ว้าได้ปล่อยอารมณ์
พี่ทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้ หนูไม่เอาตังค์พี่หรอก หนูไม่เอา พี่ทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้ โอ้ยพระเจ้า
แซ่บอร่อยอร่อยเว้ย ใครมาตายฮ่าฮ่าฮ่า ใครมาตายฮ่าฮ่าฮ่า อืม น้อง ว่าแต่งตัวเท่ๆหน่อยวันนี้มีความสุขเว้ยใครมาตายฮ่าฮ่าฮ่า อะไรนะ ใครทำลูกกู ใครทำลูกกู ทำไมต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเจอกู ใครทำลูก ใครทำลูกกู ใครทำลูกกู มันอยู่ไหนวะ ใครทำลูกกู ใครข่มขืนลูกกูมึงเหรอมึงเหรอ มึงใช่ไหมแน่โดนกูโอ้โหอีนี่มายืนยึกยึกยัก ทำไมวะ มันต้องโดนกู ตายใช่ไหมมึง พวกมึงมันต้องตายพวกมันทุกคนต้องตาย มันอยู่ไหนวะ ทำไมข้าหามันไม่เจอวะ อืม โอ้โหมันจะหนีกูไปไหน วันนี้มึงต้องตาย มึงต้องตายแน่ เป็นไงมึง ทำลูกกูแล้วมึง ทำลูกกูแล้วมึง